สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ กลับมาพบกันในช่วงของรายการเส้นทางประชาธิปไตย รายการเส้นทางประชาธิปไตย หัวใจคือประชาชนนะครับ การที่ เราได้มีการเลือก ก็เรียกเป็นการเลือกตั้งสมาชิก สภาผู้แทน ราษฎรนะครับ หรือที่เราเรียกกันย่อๆนะครับว่าเป็นการเลือกสส ผ่านพ้นไปนะครับ2 เดือนเศษๆครับกับ การได้มาซึ่ง พรรคการเมืองที่ได้รับการ เลือกตั้งจากพี่น้องประชาชน ทั่วทั้งประเทศนะครับ ถือว่าเป็น ประวัติการทางหน้าประวัติศาสตร์การเมืองการเลือกตั้ง ของประเทศไทยที่มีผู้มาใช้สิทธิ์ ในการลงคะแนนกันทั่วทั้งประเทศนะครับ ถือว่าเป็น มีประวัติการที่มีผู้มาลงออกมาใช้สิทธิ์ในทางการเมืองกันมากที่สุดของประเทศไทยนะนี่ก็คือสิ่งที่เห็นความก้าวหน้า ในระบอบประชาธิปไตยนะครับ ที่ เราใช้พลังเสียงของประชาชน ตามมาตรา 3 ของรัฐธรรมนูญนะครับ ในการตัดสินใจ อนาคตของประเทศไทยร่วมกันโดยการหย่อนบัตรเลือกตั้งนะครับ ผ่านคูหาเลือกตั้ง ผ่านการแสดงความคิดเห็น ว่าจะเลือกพรรคไหน เข้าไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชนนะนี่ก็คือตามหลักการในการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ เพราะว่า บทบัญญัติตามมาตรา 3 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 นะครับ ได้ บัญญัติไว้สั้นๆ แต่มีความหมายว่านะครับ อำนาจอธิปไตย เป็นของปวงชนชาวไทยนะครับ พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุข ทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรี และศาล ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้นะครับ และก็รัฐสภา คณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระ และหน่วยงานของรัฐ ต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ กฎหมายและหลักนิติธรรมนะครับ เพื่อประโยชน์ร่วม เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ และ ความผาสุก ของประชาชนโดยรวม อันนี้ก็คือ ถูกบัญญัติ ไว้ในมาตรา 3 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นะครับ นัยยะสำคัญของมาตรานี้นั้นก็เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปนะครับว่าอำนาจของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อำนาจความเป็นเจ้ากี้เจ้าของของอำนาจประชาธิปไตยเนี่ยก็คือประชาชนนะครับ ก็คือพี่น้องประชาชนนั่นเอง ฉะนั้นบทบัญญัติที่ให้อำนาจนี้ไว้นั้น ก็เกื้อกูลไปยังในส่วนของรัฐสภานะครับ คณะรัฐมนตรี ศาล องค์กรอิสระนะครับ และหน่วยงานของรัฐเนี่ยต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ สำหรับวันนี้รายการเส้นทางประชาธิปไตย หัวใจคือประชาชนของเราก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แหละครับ คงจะติดตามรับฟังกันได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลานะครับ สวท.จังหวัดปัตตานี ทั้งในทีมฝ่ายเทคนิคนะครับ ผู้เกี่ยวข้อง และก็สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปัตตานีครับ วันนี้ผมจำนง อินทร์แก้วครับ ก็ลาท่านด้วยคำว่าสวัสดีครับ